เป็นคอนเสิร์ตพิเศษหมอลำใจเกินร้อยเต็มวงซอดแจ้งแปดชั่วโมงเต็มแล้วก็แอนอรดีอีกสองชั่วโมงเต็มๆนะครับมือนี่มาสองวงทั้งเวทีเดียวกัน
ค่ะ สองวง
น่านที่ปีหนได้มีโอกาสแบบนี้เพราะปกติต่างคนต่างไปวันนี้ปรบมือดังๆให้กับคณะเจ้าภาพหลักอีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณหลายๆเด้อที่เฮ็ดให้ผัวกับเมียเขาได้มาห้องเพลงน้ำกัน
โอ้ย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 เอาละมุเจ้าก็จะเป็นซื้อบัตรลอยหนึ่งมาเบิ่งคนหอมกันครับเนาะ
เพิ่นก็ซื้อมาย้อนอันนี้ล่ะ
เดือนหนึ่งก็บ่ได้พ่อกันเทื่อหนึ่ง
ตี
ให้โอกาสคนเหงาเนี่ย
เอ
เดือนหน้าก็บ่ได้ลอยกระทงเด้
อ
เดือนหน้าก็บ่ได้แล้วตัวเองเขาเหงามากเลย
เอา
เอาละลงไปนี่บ่ต้องเปลี่ยนสุดนะผู้เจ้าหอเซิ่งกันอยู่หลังหานเลย
เขารู้สึกว่าเขาโชคดีมากเลยนะที่ได้แต่งงานกับแอนอรดีแต่
ค่ะ
เราไม่ได้อยู่ด้วยกันเนี่ยนานๆทีได้อยู่ด้วยกันเขารู้สึกว่าดีใจมากเลย
อ๋อ
โอ้ยกอดคัก
โอ้ยมันคือน้องพ้อยเถอะเนาะ
กอดคักคักหอมคักคักคือพ่อย่ำผิดกันได้ล่ะ
เศร้าแล้ว
ผิดกันกับเมียว่าสันมาลงลูกน้องด่าลูกน้องจะตาสวดออกกูตัว
มีอยู่ติ
นี่โพดจะสปิดจะเทียมันลำบากลูกน้องเข้าใจบ่โพดโพโลพรีเมียมคักซะพูดล่ะว่าโอ้ยคนเขินเมีย
ติ
เอาลงทำไม
เออมันล่มมันนั่งล่มอยู่
เอาลงเห็นยัง บ่ต้องลงมูเจ้ามีวีซ่าหอลงมาโลด
จะไปหอได้จังไหน
จักแล้วใส่สุดบนปุ้ยเมียเจ้าคือสู้สีไทยเฮานี่เด้อเดี๋ยวนี้
ผมเด
เจ้าคือองค์คณะจันเจ้านี่ล่ะหอเสื่องกันเวินเวิน
จะมาบอกไปทั่วหลายทอ
อุ้ย สุดคือท่านเป่าอันลูกน้องท่านเป่าอยู่เจ้า
คือองคลักษ์จันทร์บ่ล่ะ
คืออยู่ตะวันส่งผมก็บัวผันทั้งโสนี่ล่ะ
มันลักษณะเดียวกันซื่อๆตั้งแต่เป็นนักห้องมาเนี่ยบ่เคยแต่งตัวแบบนี้จักเถือ
บ้า โอ้
วันนี้ครูนัทก็อยู่หน้าเวทีนะ
คู่มาติมือนี่
ทีมครูฝึกมือนี้คู่มาเด้
มี
ตี
เออแดนเซอร์เบิ่งตั้งใจเฮ็ดงานคักขนาด
มันสัมพ่อหรือไหมเนาะ
ทีมงานครูพ่อ
ค่ะ
นะครับยันบ่คักยันบ่ถือใจพี่น้องสิบปีของหมอลำใจเกินร้อย
เออ
เออเป็นจังไดในไข้คักบ่คักบ่
ใครใครใครคือคือคือซุ่มหนังกินอยู่ยอดยุทธภพอยู่อะไรคอยถามพระเจ้าเนี่ยอัน
อันไหนจ้า
อัน ให้คอยถามพระเจ้าคอยเห็นเจ้าแล้วสองผัวเมียคอยมีคำถามอยากจะสอบ
จะมันสงสัยเนาะ
อันสงสัยจะได้มุเจ้าเป็นยังไงสี่กันให้ลูกเบิ้งสิเด้
เอาจังไหนจังว่าจังซาน
เอาจักแล้วคอยเห็นอยู่ในคลิปอยู่แหม
ในคลิปไหนไปสิมาหาเฮ็ดไปทั่วปะนั่น
เอา จักแล้วอีน้องเพชรน้องพ่อยมันห่มผ้าให้เจ้ามันก็บอกว่าอันพ่อพ่อกอดแม่เลยกอดแม่เลยมันวางสิ กอดแล้วพ่อพ่อพอห่มมาห่มให้พ่อพ่อพ่อกินตับได้เลยตับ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 นี่มา
เขาบอกเจ้าของแล้วแม่นบอ
อหย่างอะ
เขาว่าลูกบ่ท่านได้นอนอย่าบ่ท่านได้นอนอย่าเฝ้าอยากอย่าเฝ้าอยาก
แน่
เจ้าของนั่นล่ะถอดกางเกงเขาก่อน
ว้าย นั่น อุ้ยห่มผ้าสีกันมันบ้าเอาตีก็ทำ
ลูกผมเมื่อขึ้นจังไดจังมา แม่กินตับพ่อเลยตับตับตับ
มันไงเลยนะลูกเจ้ามันหูจักความ
โอ้ย
กำลังเรียนรู้กำลังเรียนรู้
แล้ว
ห่วยความ
จ้า
ความมีแห้งมันบ่เคยผ่านนี่ผู้ใดเด้
เออ
มันบ่รีบเลือกวันศีลวันพระเด้
ที่
เออแต่งตัวมานี่โชว์จีน
มือนี้ก็
จ้า
เฮ็ดให้มันสมบทบาทให้โชว์มันสมบูรณ์
โซ่ คือคือพอดีมุข่อยขาดตัวแสดงพอดีมุข่อยจะมาเล่นงิ้ว
เอาอันนี้คณะงิ้วติ
งิ้ว
ซื้อคณะหยังเรา
ปิ้งหีเสียง
เมื่อนี้คณะปิ้งฮีสิงสิมาล่ำเรื่องหยังเล่นเลี้ยวเรื่องหยัง
เป่าบุ้งกิน
ใส่ละเปาวุ้นจิน
ให้ได้ยืนขโมยอยู่
ปาด เป่าบุญจินจึงได้จะมายืนเม่เง่อยู่แท้
แผ่นหลังคือไงแท้
ง่ายๆน่ะแกเป็นเป่าบุ้ง
ว่ามันองค์มังกรเคลื่อนที่ ไปเฮ็ดจังไหนล่ะจังไงอุบาทอุปโล
ก็สิกินข้าวตัวสิไงเนาะ
ท่านเป้า ท่านเป้า
เออ
เอา อันแล้วบอกบ่ได้ที่จะมาจังสั้น
เราเป็นกึกเราเป็นกึก
เป้าบุญจินเป็นกือก
เออ
เอาพี่น้องคือสิหู้เรื่อง
โอ้ย
เล่นเรื่องเป้าบุญจินกันเบ้าบ่ได้พี่น้องสิรู้เรื่องตี้
โอ้ยพี่น้องอุทุมพรบ่ปึกคือเจ้าดอก เขาเก่งกระดอก
เอาเฮ็ดจังไดพี่น้องสิหู้เรื่อง
แน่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 
บายได้
จะได้จะไปยิกพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวท่านเป่าคอยเออเออเออ
บายได้อยู่ตี้
จักไปได้บ่ได้แล้วไปยิกมันจนว่ามันเออออกบอกไง
ท่านเป้า ขออนุญาตถามแน่ น้ำหนักจักโล
โอ้ยถามมันมันบ่รู้เรื่องหรอกต้องเว้าใบ
เอากันเบาธรรมดาเนี่ยบ่รู้เรื่อง
บ่รู้เรื่องต้องเว้าเป็นภาษาใบ ใส่ตีนใส่มือเขาจังสิฮู้จัก
อะเบเบ
เออแต่มันเริ่มรู้เรื่องแล้ว
เอเบเบเบ
เอาเจ้าของคือว่าเป็น เอ๊ะคือเห็นใดคือเก่งแท้
อย่ามาถามหลายถอ
ดิ
เป็นได้เคยเมียได้
อะ อะเบเบเบ เบ เบเบ เอเบเบ
มึงหนักจักโลคนมาจังสี่ละอะไรนะ อะไรนะ เออ เออ เออเออเออ
โอ้ มันว่ามันหนักร้อยห้าสิบ
ถูกต้อง
อันถามแน่
ไม่ยังอีก
เฮ็ดจังไดจังขึ้นรถบัสมานำโมมาเลยจังใด
เอาแต่ถามที่ล่ะกับใบถามมันที่ล่ะ
มีเบาะนั่งบอ
ใบถามมัน
บอให้เจ้าถามนั่นแหม
เนี่ยยังจะมายากข่อยเมียเจ้าพ่อถามติ
บอข่อยไอข่อยไอ
ถาม
แอนแอนถามในที่
ฮะ โอ้ยมาเป็นหยังเดี๋ยวเอาไปอีพี่นาได้บ่ ข่อยย่านก็ว่ากล้ายืนไก่ได้เดี๋ยวนี้
ให้มาย่านคือลูกเจ้าหลายฉอ
แม่ตัวอะไรอ่ะมันสันวะ
จาม
ไอ้แม่ ไอ้นี่แม่แม่ เอ้แม่ปูนปูนปูน ไอ้แม่ ไอ้แม่ ขึ้นรถบัสมาจะไหนจะไหนจะเข่ารถบัสหลมอะไรอะไร อะไรอะไรอะไร
โอ้ มันสิบอกว่ามันเดินหน้าเขาบ่ได้มันต้องแข้งข้างเขาพะนะวะ
เจ้าก็เก่งเจ้าก็คุณ พูดอ่ะมันภูมิใจว่าเจ้าหูจัก มันดีใจตลอด
พัน
โอ้
โอ้ย
โอ้ย พ่อกันเบิดเอาโลด
พันเป้า
เดี๋ยวแน่ เออ
อันสิถามว่าเรามีเบาะนั่งบ่นั่นแม่ แล้วเรานั่งเก้าอี้เรามีเบาะนั่งน้ำมูบ่
แล้วนางน้ำไผ่แล้วนางน้ำไผ่
ถามถามคือว่าถามเจ้าคือว่าถาม
เอาบ่เจ้าน่ะแม่ถามแม่
ไอ้แม่ ไอ้นี่ไอ้แม่ ไอ้แม่เออ แม่แม่แม่ แม่แม่
โอ้ มันบ่มีหม่องนั่งมันนอนเอาพะนะ
เออเอาเจ้าคือเก่งค่ะ เจ้าคือหัวจัก
เจ้าของ
ค่ะ
ถามลูกน้องแน่
เออ
เอาเขาเป็นหัวหน้าเขาถามข่าวถามเข้าเขาแน่
จะไปก็ยังเอาโตเจากของบลอด อย่าเพิ่งบ่สิเอาไข่วัดใหญ่ไปติดมันอยู่เดี๋ยวนี้แป๊บหนึ่ง
ถามในที่
ไอ้พี่เจ้าใจเมียเจ้าถามว่าอย่าง
ถามเป็นภาษาใบ
ฮะ
ถามเป็นภาษาใบแบะแบะแบะ
แบะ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  มาถามมันแน่ว่ามันกินข้าวกับหยังมือนี่
น่าจะของดำเหี่ยวตัว
ถามเนี่ยว่ามันกินข้าวกับหยังหัวหน้าเลี้ยงหยังมาอุดมสมบูรณ์แท้นั่นแหม
เฮ็ดเปลี่ยนบ่เนาะ
โอ้ยเนาะ ร้องเพลงกันยังไงก็ดีได้เดี๋ยวดิ ฮะ อะบะ อืม อมเออ เออเออเออ
ไอ้แม่หัวหน้าเฮ็ดหยังสู้กินเออ
เออ
อะไรนะ อะไรนะ กุ๊กกุ๊ก อหย่างกุ๊กกุ๊ก
เห็นไหม ได้จริงๆ
เจ้าเขาถามเข้าใจว่าเดี๋ยวนี้อัน
โอ้ มันอันไหนเกาะ
ออมไก่
อันมุเจ้าคือจักมันวางไหนเกาะ
ไก่ต้มไก่
มันวางออมโค้งไก่ปะ
เราบ่หูจักกันไหนเราเบิ่งซุมือ อยู่ในไลฟ์สด
ปาด กินออมโค้งไก่จังเด็กจังอ้วนจังพี่แท้
ซื้อกินล่ะเนาะ
เอาจังสั้นให้มุเจ้าเล่นงิ้วละครงิ้วไปเลยเด้อ
เออเออ
ปาดมือนี่สามวงบุได้วงงิ้ววงอรดีแบนวงใจเกินร้อย
ปะทะกันไปเลย
ปะทะกันไปเลย
มาไปสิเก่งก็ไผ่
ไป
ค่ะ
ตามนั้นล่ะมาเฮามาเล่นเงี้ย
เอ้า
โอ้ อาหมวยสวยจัง <laughs> ค่ะ สวยสดหยดย้อยหยาบยอมไม่ยอมย่ายามเย็น ไม่มีใครเหยียบย่ำใครยุ่งเหยิงเลยคือว่าจังไหนเนาะจ้า
นี่บอกคะ
จ้า
อ๋อแม่นั่งอรดีค่ะ
แอนอรดี
จ้า
อ๋อ อุ้ย ข้างหลัง no beautiful
ฮะ
ไม่อย่างหรอกบัด
เอา เป็นอย่าง no beautiful
เอ้า no ก็แปลว่าไม่ beautiful ก็แปลว่าสวยไม่สวย
จะสวยได้ยังไงคนหล่อแล้วจะสวยได้ยังไงเนี่ย
อ๋อ นี่บอกคนหล่อ
แมน
อุ้ยคนหล่อหลายใจไม่อยากพบ ไม่ประสบพบเจอดีหนักหนา เสียบแล้วปล่อยให้หญิงมีน้ำตา หล่อบ้าๆอย่างเธอต้องเจอตีนเนี่ย
เอาเจอจะมาบอกไปทัวร์อะไรเด้อ มื่อนี้มาล่ำเมืองศรีสะเกษบ้านเกิดเมืองนอนของบอยศิริชัยนี่มาล่ำตั้งแต่น้อย
มากระจ้างหล่ะบักโจรสลัด
จนสลัดแนวใด
บักฆ่ามนุษย์ตัวเนี่ย ฆ่ามนุษย์ เอาจ้างจะมาเอาข่อยเป็นแหมเอาข่อยไปอันเฮ็ดประกันเอาแหม ประกันเฮ็ดเอากูหาพันหาแสนหมด
อย่ามาเว้าเลี้ยงประกันหลาย ล่อให้เฮาส่งประกัน คันใต้มานี่เราสิได้ห้าแสน ผมเสียประกันมายี่สิบกว่าปีแล้วบ่ไอ้จะเถื่อ เบ้าอยู่ในนี่คันแม่นใต้มืออื่นมือฮื้อนี่ก็ลืบทึนดิเดี๋ยวนี้
โอ้ยมันก็ลดไปแล้วเฮ็ดหาแสนค่าใช้จ่ายมันตกไปหกแสนบักหัวหน้าปัญญาอ่อน เอ้ ไอสัตว์เนี่ย
เบ้าดีๆเด้อคันว่าบ่ดีนี่ตีปากแตกเด้
ตีแม่ตีแม่กูจะเหยียบข้อมึงไง เอ้ไอ้ห่านี่กูมาอยู่นี่มึงคิดว่ากูหักมึงตีกูไม่ได้หักมึงจักเม็ดกูมาถามเงินหาสิบบาท ไปกรุงเทพมึงยืมกูกินก๋วยเตี๋ยวห้าสิบบาทปันใดมึงสิใส่กู บักสัตว์
เมาแนวนี้บ่นับถือกันดีผมเป็นหัวหน้า
หัวหน้ากระจางแล้วว่าเป็นพอกู้แหม โอ้ปากคือละอ้างเขาว่าเจ้าของเป็นหัวหน้าหัวหน้าขั้นบ่มีลูกน้องมึงจะได้เป็นหัวหน้าบ่ ไอ้เฮีย พี่น้องผู้ใดอยู่ไทยวึงขอเสียงหน่อยจ้า
มีแต่ซุ่มมักย่องละห้องให้เจ้าอ่ะ ประกาศเด้อพี่น้องบัดน้องย่างพี่น้องศรีสะเกษอุทุมพร เมื่อนี้ข่อยสิไล่ไม่ใช่บึงออก
ไล่กับไล่ที่คันมึงสิไล่กูนี้ไล่กูนี้กูที่รักเอาลูกมึงไปแลกคู่ น้องเพชรน้องพ้อยพูดละบ่ได้ว่าให้แม่ดอก
จ้า
แม่ดีอยู่
จ้า
ดีใจหลายดีใจหลายด่าคน มองหน้าหยัง บ่เคยมีแม่ติ นี่ฮะแน่ ไอ้เหี้ย พูดล่ะ คันเมียมาล่ะเฮ็ดมึงตึงมึงตั้งใจเฮาคันเมื่อไหร่มึงเมียมึงบ่มานะก็มาแล้วย้อนกูเนี่ยตัวอันไหนก็ได้ โอ้ยดีหลายดีหลายได้ได้ด่าคน
ตัวแดดว่าไว้หัวหน้านี่โอ้คักเนาะเจ้านี่เนาะ
เอ้ย ก็ได้ผัวหลายคนแล้วมันก็บ่มีลูกเนาะมาสี่ผีบ้าก็พันมีลูก
อืม ข่อยจะเป็นพี่บ้า
โอ้ข่อยก็เลยไปจ้างหมอลำมาฉลองลูกในซองเจ้าได้คณะใด
ข่อยได้ยิ้วตัวเท้า
เฮ้ยข่อยได้หมอลำเออ
ที่ อุ้ยนั่นยิ้วข่อยมาแล้ว
สวัสดีสวัสด
หวัดดีหวัดดีหวัดีดี
อังงิ้วมาหอกแล้วให้งิ้วเลียงเลยบ่
เรียนเลยเพื่อพบการเสียเวลาเรียนเลย
เลียงให้พี่น้องเบื้องเลย <laughs> ห้องแล้วเทียงมีมีเทียงมีแต่เทียงมีมี
เรียนเลยพี่น้องเบิ่งเลย
เทียงไม้มีเทียงมีแต่เทียงไม้มี <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าสวัสดีสวัสดีพี่น้องอุทุมพองพี่สายอ่ะเมื่อนี้เฮาสาวคณะปิ้งหีเสียงอ่ะ ขอสนเลินและทองเลี้ยงเป้าบุ้งกิ้งเอาเปิกสางไทยฟอ
งานใดกับงานนั้นเมื่อใดกับเมื่อนั้น สิพากูมาว่าแต่ พากูหลงตะทาง เสียอย่างว่าไปเสียงไปเสียอีกี่พีด
เอาไปทุกเทียมันก็ไปถือกอยู่เนาะ
กูบอกว่าไอ้พากูบ้าบ้านหนองย่างหนองย่างพากูเจิดไปยังก็บ้านกระเบ้าหุ่น เจิดไปหาพ่อที่ มนป้ามนดงจะหัวกูเซอร์กูเซิงเบิด
น่ะ หมุนป้าหมุนดงไปขึ้นมาวันน้องย่างกูกับหมุนป้าออกมากันนะ มาฆ่าอยู่โค้งวัด
กูบอกว่าจะไปเสียกี่พี่แต่กูตั้งไปสลากลางบ้านมันแทบพากูไปสลาพักศพอยู่
มันเห็นหน้ามึงมันกับผ้าไปตัว
ย่าจะบอกบักสนานเถียงกูหาสิแตกอีหยังเฝ้ามาล่ำนั่นเปียง ล่ำเฝ้าล่ำอีบ้า
โอ้ยพอ
เป็นเป็นเป็นหยังล่ะเงี้ยวเป็นหยังเป็นหยัง
เหี่ยวกำลังสิเลงละคล้องลิงมาแต่ใส่อ่ะ
หมอลำหมอลำ
ละครลิงแมงที่หมอลาม
เออหมอลำ
หมอล่ำแม่
เอาเลยเอาเลงขัดสักเลงเลง
เฝ้าล่ำ
เทียงมีมีเทียงมีแต่เทียงมีมี
โอ้ยพ่อแม่เอ
เทียง้มี
ยโอ้ย
โคตรแม่งเลย
มี เทียงมีแต่เทียงไม่มี
แล้วมึงสิไปสิแต่คุณเชียงกับผัดมีโคตรแม่มึงทางไหนวันนี้ อันพ่อผู้ใหญ่ข่อยขอถามเนี่ยบันถอน
เป็นหยัง
แม่นหยังนี่
โอ้ยอันนี้งิ้วมันเป็นไอ้ซี่ดอก
ละบ้านไหนเผาอยู่กับหมอลำมาใส่กันเดี๋ยวกูถามเนี่ยบัดนี้เอา มันกับมุนได้เลยสมากันไก่นั่นตัว
อ้าวกะล่ำไผ่ล่ำมังพี่น้องบ่ได้ปึกปากนางเพิ่งมีสองตาตาหนึ่งบังเหี่ยวตาหนึ่งบังหมอลำ
สัวเพิ่นเบิ่งแล้วตาสิบ่สีก็เป็นคนละทางพุติวันถอน
อย่าเฝ้าดูเฝ้าเลงเทียงมี
โย เดี๋ยวนี้ให้หมอลำเขาลำก่อนหมอลำเขาจ้างไว้ถ้าปีกายพุ่นยิ้วหัวก็จ้างหมู่บ้านหมู่ก้อนนี่
เออ
สีสวยตาหิวมาวัดก่อนนะหิวต้องเล่นก่อน
ฮอดก้อนก็สร้าง พุ่นไปนั่งถ่าก็จะได้ผีภาษาพุ่น
เป็นบ้าบ่เดี๋ยวนี้จะนับสนุนสปอนเซอร์เฮงสิมาให้กำลังใจหิวหลาย
สปอนเซอร์ก็สิมาให้หมอลำคือการมึงเห็นบ่นี่หอยโอนต้นอยู่นี่มึงเห็นบ่
คน
อีหยังอ่ะ
ทั้งเสาคน
แหกตา